สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามบ่ายนะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การรีเซ็ต การตั้งค่าเครือข่ายมือถือ นะครับ การรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายมือถือ จะมีผลอะไรเกิดขึ้นนะครับ การรีเซ็ต การ ตั้งค่าเครือข่ายมือถือ อาจจะเป็นวิธีการที่ช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ในกรณีที่เรามีปัญหาไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับบลูทูธ Wi-Fi เครือข่ายมือถือหรือ VPN และอื่นๆนะครับ แต่ ถ้าเรารีเซ็ต มันจะมีผลอะไรบ้าง ลองมาดูกันนะครับ เริ่มต้นเลย เพื่อนๆมาที่การตั้งค่านะครับ เจอการตั้งค่าตามลูกศรแตะเข้าไป พอแตะไปปุ๊บเพื่อนๆมาดู เรื่อง การเชื่อมต่อนะครับ เจอคำว่าการเชื่อมต่อตามลูกศรแตะไปนะครับ พอแตะไปปุ๊บ สิ่งที่จะเกิดขึ้น อันดับแรกเลยนะครับ เพื่อนๆดูตามลูกศรเลยนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับบลูทูธ อุปกรณ์ที่เราได้เคยเชื่อมเกี่ยวข้องกับบลูทูธเนี่ยจะถูกลบทั้งหมด นะครับ จะถูกลบทั้งหมด อันนี้คือข้อที่1นะครับ ข้อที่1 ข้อที่2เพื่อนๆมาดูคำว่า Wi-Fi นะครับ อะไรก็ตามที่เพื่อนๆได้เซตไว้นะครับ ที่ได้เซตไว้ที่เกี่ยวข้องกับ Wi-Fi นะครับ อาจรวมถึง รายละเอียดเกี่ยวกับบ้านที่ทำงาน เครือข่าย Wi-Fi สาธารณะนะครับ ก็จะถูกลบทั้งหมดนะครับ นี่คือ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Wi-Fi นะครับ ต่อมา นะครับ เพื่อนๆมาดูที่การตั้งค่าการเชื่อมต่อพิเศษ แตะเข้าไป พอแตะไปปุ๊บส่วนที่จะถูกลบ ข้อมูลไปด้วยก็คือ ตามลูกศรเลยนะครับ VPN เพื่อนๆดู VPN ถ้าเพื่อนๆเซตรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยอย่างผมเนี่ยถ้าลบปุ๊บเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่า จะถูกลบทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆต้องไปเซตรายละเอียด VPN ทั้งหมดใหม่เลยนะครับหรือ ถ้าบางมือถือนี่อาจจะมีบางส่วนที่ไม่ถูกลบนะครับแต่โดยเบสิกเนี่ยต้องถูกลบ ต่อมา เพื่อนๆมาดูคำว่า เครือข่ายมือถือตามลูกศรเลยนะครับเครือข่ายมือถือเพื่อนๆแตะไป พอแตะไปปุ๊บเพื่อนๆมาแตะคำว่า ชื่อ Access Point นะครับตามลูกศรเลยนะครับเจอแล้วแตะเข้าไป ถ้าเรารีเซ็ตนะครับ ตัวที่จะเหลือก็คือตามลูกศรเลยนะครับมือถือของผมค่าเริ่มต้นคือ AIS Internet นะครับ ส่วนด้านบน3รายการคือ3ตัวที่ผมเซตคือ111 4488 แล้วก็888 Internet เนี่ยซึ่ง เป็น APN นะครับ APN ที่ผมเซตขึ้นมา3ตัวจะถูกลบไปเลยนะครับ1 2 3นะครับตามลูกศรเลยนะครับ1 2 3ตามลูกศรเลย จะถูกลบหมดนะครับในส่วนของ APN ในส่วนของ Access Point นะครับจะถูกลบหมด ปั๊บ ต่อมาเพื่อนๆดูด้านบน Roaming ข้อมูลตัวนี้ก็ต้องถูกลบนะครับตัวนี้ก็ถูกลบเหมือนกันตามลูกศรเลยนะครับ Roaming ข้อมูล ก็จะถูกลบไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น การรีเซ็ตเนี่ยเพื่อนๆต้องมั่นใจนะครับว่าได้เตรียม รายละเอียดรหัสอะไรไว้เรียบร้อยก่อนที่จะไปรีเซ็ตนะครับ ต่อมา ผมจะพาไปดูวิธีการรีเซ็ตนะครับ เพื่อนๆมาที่ การจัดการทั่วไปนะครับตามลูกศรเลยการจัดการทั่วไปเพื่อนๆแตะไป พอแตะเข้าไปปุ๊บ ไปหาคำว่ารีเซ็ตนะครับ เจอคำว่ารีเซ็ตแตะเข้าไป พอแตะเข้าไปปุ๊บ มันจะมีหัวข้อที่เราจะรีเซ็ตอยู่4รายการนะครับ ที่อนุญาตอันนี้ขึ้นอยู่กับ แต่ละ ยี่ห้อ ของโทรศัพท์ของเรานะครับ อันแรกรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมด รีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดไปดูกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง รีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมด การดำเนินการนี้จะรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดบนโทรศัพท์ยกเว้น การตั้งค่าความปลอดภัยการตั้งค่าภาษาบัญชีผู้ใช้ ข้อมูลส่วนบุคคล การตั้งค่าสำหรับแอปที่ดาวน์โหลดนะครับ ด้านล่างจะมีคำว่าตั้งค่าใหม่นะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ อันที่ 2 คือตัวที่เราพูดถึงก็คือ reset การตั้งค่าเครือข่ายมือถือนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับแต่ไปดูนิดนึง ตัวนี้เป็นตัวที่ผมอธิบายไปทั้งหมดว่าถ้าเรารีเซ็ตแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ด้านล่างจะมีคำว่าตั้งค่าใหม่ ตัวนี้คือรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายมือถือที่เราพูดถึงนะครับ เพื่อจะแก้ปัญหาเครือข่ายต่างๆ อันที่ 3 รีเซ็ตการตั้งค่า Wi-Fi และ Bluetooth ตัวนี้นะครับ เป็นการรีเซ็ตเฉพาะ Wi-Fi กับ Bluetooth นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีปัญหาตรง Wi-Fi หรือ Bluetooth เพื่อนๆมาแก้ไขตรงนี้นะครับ ลองแตะเข้าไปดูนะครับ รายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ด้านล่างก็ตั้งค่าใหม่ ต่อมา รีเซ็ตการตั้งค่าการเข้าใช้งานนะครับ ตัวนี้การตั้งค่าการเข้าใช้งานของคุณจะถูกรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้น การตั้งค่าที่เกี่ยวข้องเช่น แป้นพิมพ์ ขนาดตัวอักษรจะไม่ถูกรีเซ็ต การตั้งค่าการเข้าใช้ในแอปที่ดาวน์โหลดจะไม่ถูกเปลี่ยน ข้อมูลส่วนบุคคลของคุณจะไม่ได้รับผลกระทบ อันนี้เป็นอีก option หนึ่งนะครับ ด้านล่างก็จะมีคำว่าตั้งค่าใหม่นะครับ ตัวสุดท้ายสำคัญสุดก็คือรีเซ็ตข้อมูลจากโรงงานนะครับ รีเซ็ตโทรศัพท์ของคุณเป็นการตั้งค่าเริ่มต้นจากโรงงาน การดำเนินการนี้จะลบข้อมูลทั้งหมดรวมถึงไฟล์และแอปที่ดาวน์โหลด คือลบทุกอย่างนะครับ ลบทุกอย่างเป็นเรียกว่าเป็นเพิ่งซื้อโทรศัพท์มาเลยนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ รายละเอียดเพียบเลย คือลบทั้งหมดนะครับ มีอะไรก็ลบหมดนะครับ แอปอะไรหรือเมลอะไรก็จะถูกลบหมดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่จะลบทุกอย่างนะครับ จะลบทุกอย่าง ด้านบนนะครับ ด้านบนจะมี 2 หัวข้อคือ Backup ข้อมูลของคุณ Backup Cloud ชั่วคราวนะครับ Backup ที่จัดเก็บข้อมูลภายนอก ก็คือว่าก่อนที่เราจะทำการรีเซ็ตอะไรก็แล้วแต่เราต้อง Backup ข้อมูลของเรานะครับ ซึ่งก็ในแต่ละเครื่องก็จะมี แล้วแต่นะครับ แล้วแต่วิธีการกันไปนะครับ โอเคครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงได้เคล็ดลับดีๆ ในการที่จะรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายมือถือนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ